สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ สวัสดีนะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ จะพาพ่อใหญ่นะครับกลับไปรักษาต่อที่บ้านนะครับเนื่องจากก็เข้ามารักษาได้ เดือนกว่านะครับสองเดือนนะครับเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์สองเดือนแล้วนะครับก็แผลก็ดีขึ้นนะครับอาการอื่นๆนะครับไม่มีนะครับน่าเป็นห่วง คุณหมอนะครับก็ขออนุญาตทางโรงพยาบาลนะครับขออนุญาตคุณหมอนะครับพาพ่อใหญ่กลับไปรักษาต่อที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะ ทำแผลเองได้นะครับที่บ้านนะครับก็เลยนะครับ วันนี้นะครับก็ พระจะพานะครับพ่อใหญ่กลับไปรักษาต่อที่บ้านนะครับก็ก่อนที่จะกลับนะครับก็ต้องมาไหว้นะครับ ศาลประกรรมนะครับของทางโรงพยาบาลนะครับตอนมาก็ไหว้บอกกล่าวนะครับตอนกลับนะครับก็ต้องมาบอกต้องมากล่าวนะครับ
ไป
ก็ขอให้นะครับ แคล้วคลาดนะครับปลอดภัยนะครับจากภัยอันตรายทั้งปวงช่วยดลบันดาลตามคุ้มครองปกปักรักษานะครับให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับรวมทั้งช้างนะครับพ่อใหญ่ทองคูณแล้วก็แม่พูนทรัพย์นะครับ ขอให้นะครับ พบเจอนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ครับเส้น บอกกล่าวนะครับศาล ประกรรมนะครับ ที่โรงพยาบาลช้างเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะไปจุดธูปจุดเทียนนะครับบอกกล่าวนะครับศาลพระภูมินะครับเจ้าที่เจ้าทางที่ รักษานะครับอยู่บริเวณนะครับ โรงพยาบาลช้างนะครับ ไปเลยนะครับอยู่ฝั่งฝั่งนู้นนะครับฝั่งที่แม่พูนอยู่ครับ ครับนี่ก็เป็นศาลพระภูมินะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ดูแลนะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ อ่าก็เมื่อก่อนนะครับคุณหมอว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นทาง สามแพร่งนะครับบริเวณของโรงพยาบาลนี้จะเป็นทางสามแพร่ง แล้วก็เป็นทางป่าช้าเก่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับก็ ท่านยังคุ้มครองนะครับดูแลช้างทุกๆเชือกนะครับที่เข้ามารักษานะครับให้หาย ดีนะครับปกตินะครับได้กลับบ้านนะครับ ครับก็จะเป็นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาไหว้นะครับศาลตรงนี้นะครับ โดยนะครับก็จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวนะครับขอพรขอชัยนะครับ ขอสิริมงคลนะครับจงเกิดนะมีแก่นะครับช้างนะครับพ่อใหญ่ทองคูณรวมทั้งแม่พูนทรัพย์ และก็รวมถึงนะครับแม่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ รักช้างนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนะครับก็จะได้จุดธูปจุดเทียนนะครับบอกขอพรนะครับ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ บอกนะครับ ศาลศาลประกรรมนะครับรวมทั้ง ศาลพระภูมินะครับศาล เจ้านะครับศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับที่รักษารักษานะครับคุ้มครองนะครับ อยู่ บริเวณโรงพยาบาลนะครับสองสองสองศาลนี้นะครับก็ขอนะครับ ให้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่าก็ขอขมาด้วยนะครับสิ่งสิ่งใด ที่ลูกนะครับ ควานนะครับได้ล่วงเกินประมาทพลาดพลั้งนะครับทั้ง ควานและก็ช้างก็ขอขมานะครับนะครับทั้งเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีนะครับก็ขอขมานะครับ วันนี้นะครับก็จะขอพาพ่อใหญ่ทองคูณครับแล้วก็แม่พูนทรัพย์นะครับเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุ้มครองนะครับ ปกปักรักษาสถานที่นะครับณโรงพยาบาลตรงนี้ก็ขอให้พ่อใหญ่ทองคูณนะครับแล้วก็แม่พูนรวมทั้งควานนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับในวันนี้โดยตลอดปลอดภัยนะครับ ไปถึงบ้านโดยตลอดปลอดภัยนะครับก็ขอพรให้นะครับ สุขภาพนะครับขอให้สุขภาพพ่อใหญ่นะครับแล้วก็แม่พูนนะครับแข็งแรงนะครับอย่าให้เจ็บได้อย่า ได้ป่วยนะครับอย่าให้ ไข้นะครับอย่าได้เป็นอะไรอีกต่อไปเลยนะครับก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะครับ ขอให้นะ ดลบันดาลนะครับช่วยคุ้มครองนะครับ ช้างนะครับทั้งสองเชือกรวมทั้งควานนะครับแล้วก็นะแม่ๆทุกๆท่านนะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงนะครับคุ้มครองนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับที่เป็นห่วงพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับขอให้ทุกๆท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดนะครับปรารถนาสิ่งใดนะครับก็ขอให้ได้มาไวๆดังใจปรารถนา ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีอยู่นะครับในโรงพยาบาลแห่งนี้ ช่วยดลบันดาลนะครับขอให้พรนี้กลายเป็นจริงนะครับโดยเร็ววันนะครับ ครับก็เสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับบอกกล่าวนะครับขอพรนะครับบอกนะครับเดินทางนะครับจะพาช้างนะครับเดินทางกลับบ้าน รวมทั้งขอขอขมานะครับแล้วก็ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ สำหรับ ศาลนะครับศาล ตรงนี้นะครับ คุณหมอนะบอกว่านะ ทางโรงพยาบาล ไม่ได้ตั้งนะครับเป็นของควานช้างนะครับซึ่ง ที่พาช้างมารักษานะครับแล้วก็ได้มาบนบานนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่านะครับจะตั้งศาลยกศาลให้นะครับถ้าช้างหายป่วยนะครับได้กลับบ้านนะครับ ก็เลยนะครับ ได้มีศาลตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ จากควานช้างนะครับที่ได้บนบานไว้นะครับช้างเขาก็หายดีปกติได้กลับบ้านนะครับก็เลยได้มายกศาลตั้งศาลนะครับตรงนี้ไว้นะครับอันนี้ก็ ถามนะจากคุณหมอนะครับคุณหมอก็เล่าให้ฟังนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวมาดูแม่พูนนะแม่พูนก็อยู่ตรงนี้นะครับแม่พูนอยู่ใกล้ๆศาลเลยนะครับนี่ แข็งแรงดีนะครับ ครับ หลังจากนี้นะครับก็รอรถนะครับรอรถ มารับเป็นรถสิบล้อนะครับ ก็ จะเป็นช่วงเย็นนะครับ เพราะว่า ได้ติดต่อไว้นะครับเขาว่าช่วงบ่ายๆนะครับแต่ว่าพอดีเขาติดธุระอีกนะครับรถติดธุระก็ต้องรอช่วงเย็นนะครับรอช่วงเย็นนะครับตอนนี้ก็อะไรจะเตรียมของนะครับเตรียมตัดหญ้าไว้นะครับเพื่อที่จะเตรียมใส่ขึ้นรถนะครับให้กับพ่อใหญ่ไปกินที่บ้านด้วยนะครับ ผมก็ เสร็จนะครับตอนนี้เสร็จ การ เส้นบอกไหว้นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับรวมทั้งศาล พระครูบกรรมนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ก่อนที่จบคลิปนะครับถ้าแม่แม่ท่านไหนนะครับที่ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้สาธุนะครับก็ขอให้แม่แม่ทุกๆท่านนะครับร่วมสาธุนะครับด้วยกันนะครับทุกคนนะครับเพื่อที่จะ ให้คำขอพรนะครับ โดย ให้สำเร็จผลโดยไวนะครับครับก็ สาธุนะครับด้วยกันนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ